กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะมาเซล่านะฮะมาเซล่า คอลลาเจนซึ่งมันก็คอลลาเจนมันก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะผมผิวเล็บกระดูกนะฮะไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนเดิมนะฮะบำรุงกันไปคนแก่ผู้ชายผู้หญิงทานได้เด็กทานได้แต่ว่ามาเซล่ามันแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปที่ขายอยู่ตามท้องตลาดคือหนึ่งรสชาติเขาอร่อยมากสองเนี่ยทานไปแล้วไม่อ้วนนะฮะเพราะว่าตัวมาเซล่าตัวนี้เนี่ยสกัดมาจากส้มสีเลือดที่นำเข้ามาจากอิตาลีใครที่อยู่ในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะรู้กันดีอันนี้มันเป็นสูตรของเมเปิลแม็กซิมเขานะฮะ ใครที่อยู่ในวงการเสริมอาหารจะรู้ดีว่ามาเซล่าเนี่ยมันแตกต่างเพราะว่าส้มสีเลือดเนี่ยมันจะมีวิตามินซีที่สูงมากแต่ต้องเป็นส้มสีเลือดที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะคุณผู้ชมนะฮะนำเข้ามาจากอิตาลีเท่านั้นนะฮะเป็นสูตรของเมเปิลเขาตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว เพราะว่าเวลาเราไปฉีดวัคซีนเนี่ยหลายคนบอกว่าบ่นว่าภูมิมันต่ำลงภูมิมันลดลงบางคนก็ภูมิปกติแต่อยากจะเสริมให้ภูมิมันสูงขึ้นต้องทานตัวนี้ส้มสีเลือดจากอิตาลีนะฮะใครที่เป็นหวัดบ่อยใครที่มีอาการภูมิแพ้หรือว่าอาการไอจามบ่อยๆคัดจมูกบ่อยๆคันจมูกบ่อยๆภูมิแพ้บ่อยๆ ทานมาเซล่านะคุณผู้ชมนะรู้เรื่องพี่เต๋าทานวันละ2ซองต่อน้ำ1แก้วนะฮะอันนี้เป็นของพี่เต๋าเองนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมทานก็ทานวันละซองน้ำไม่ต้องเยอะนะฮะแล้วก็ชงทาน วิธีการทานก็ง่ายแล้วก็ทานได้ทุกวันไม่อ้วนด้วยและที่สำคัญอร่อยมากนะฮะวันนี้มาเซล่าคุณผู้ชมนะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะฮะซื้อ1แถม1ในราคาเพียง590 1แถม1ในราคาเพียง590คุณต้องบอกว่ามาจากรายการเรานะฮะเขาจะจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เป็นเฉพาะรายการนี้เท่านั้นเม้าส์มันส์คันปากนะฮะ1แถม1 590แล้วมีอีกโปรหนึ่งนะฮะ3แถม4ในราคาเพียง 1,770 บาทส่งฟรีด้วยเช่นเดียวกันจากราคาปกติ 4,000 กว่าบาทเหลือเพียง 1,770 บาทนะฮะ สั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะต้องรีบสั่งซื้อนะฮะเพราะโปรนี้เนี่ยอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนโปรไปเรื่อยๆ เบอร์โทรศัพท์นะคะเตรียมจดไว้หรือเตรียมถ่ายรูปไว้เลย 088-289-6266 088-289-6266 นะฮะ Line นะฮะ @marcella collagen นะฮะ Line @ นะฮะ marcella.collagen นะฮะ Facebook ก็ marcella.collagen นะฮะวิธีการทานง่ายมากเลยนี่เอามาแล้วชงเรียบร้อยแล้วสีก็จะเหมือนน้ำผลไม้ อร่อยมาก ตั้งแต่ทานมาเนี่ยภูมิขึ้น1นะฮะ2แล้วก็ อาการภูมิแพ้ดีขึ้นเยอะ อร่อย วันหนึ่งอยากจะทานสัก5 ซอง อร่อยมาก คุณผู้ชมรสชาติอร่อยนะฮะอ่ะอย่าลืมนะฮะเบอร์โทรขึ้นไว้แล้วนะฮะมากันที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคุณผู้ชม มี ข่าวงานศพนะฮะ ของคุณแม่พี่ดี้ปัทมาปานทองชื่อคุณแม่สมจิตนะฮะ นินไสยพันธ์นะฮะ คุณแม่เสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดนะฮะตอนนี้สวดอภิธรรมศพอยู่ที่วัดธาตุทองศาลาชาวลิตธรรมรงค์6นะฮะรดน้ำศพเวลา 16 นาฬิกาสวดก็เวลา 18 นาฬิกานะฮะสวดวันที่ 16 ถึง 18 ชาปนกิจนะที่เมรุนะฮะ วันที่ 19 กันยายนเวลา 14 นาฬิกานะฮะก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะใครที่สนิทกับพี่ดี้ปัทมาปานทองก็สามารถที่จะไปได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะที่ วัดธาตุทองศาลาชาวลิตธรรมรงค์6นะฮะ ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักนิสัยดีอีกหนึ่งคนนะฮะ พี่ดี้ปัทมาปานทองนะฮะมากันถึงเรื่องของละครแม่เบี้ยตอนนี้กระแสแรงมากเลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า พี่เอศุภชัยก็เป็นผู้จัดละครเรื่องนี้ซึ่งใครๆก็ทราบกันดีนะฮะทำเอาเขาบอกคือฮาปล่อยคลิปเต็มนะฮะเป็นคลิป love scene ในอ่างอาบน้ำนะฮะสุดฮือฮาสุดเซ็กซี่สุดอื้อฉาวเลยนะฮะของเอสกันตพงศ์กับน้องนาวทิสานาฏนะฮะในละครเรื่องแม่เบี้ย 2021 ซึ่งในตอนออกอากาศในทีวีนั้นเนี่ยได้ตัดตอนนี้ออกไปเพราะมันค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ก็ช่องก็คงไม่ให้ออกก็เลยมาเอาออกใน YouTube เองนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นฉากของละครเรื่องแม่เบี้ยตอนนี้เรตติ้งดีเรตติ้งสูงเลยนะฮะเรตติ้งสูงอันดับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วล่ะ ละครแม่เบี้ยคนเขียนบทละครก็เพิ่งเสียชีวิตไปก็คือคุณทุมยันตีนั่นเองนะฮะ ละครเรื่องนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากแล้วก็เอฟเฟกต์เรื่องของงูเงอเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่างูเนี่ยก็บอกว่าทำได้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นงูที่เป็นแอนิเมชันแต่ก็เหมือนงูจริงตอนนี้ละครจากวันก่อนเนี่ยเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน 5 ตอนนี้กระโดดขึ้นไปแล้วถึง6นะฮะคุณผู้ชมนะฮะกระโดดขึ้นไปแล้วถึง6เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ท่าทางจะไปได้น่าจะไปอีกไกลเวลาละครใกล้ๆจะจบนี่น่าจะกระโดดไปถึง10นะฮะสำหรับละครของพี่เอศุภชัยนะฮะผู้จัดละครแม่เบี้ยทางช่อง 7นะฮะตอนนี้นี่ก็คือนางเอกเรื่องแม่เบี้ยภาค 3นะคะ ก็เป็นพี่เอนะคะเธอมากับงูบ้องหลานะคะ งูบ้องหลานี่ก็ถ่ายที่สระว่ายน้ำบ้านเธอเองนะคุณผู้ชมนะฮะถ่ายที่สระว่ายน้ำบ้านเธอเองนะฮะก็เป็นกำลังใจพี่เอด้วยนะคะเป็นคนน่ารักนิสัยดีเป็นคนใจดีด้วยเป็นคนจิตใจดีทำละครก็ประสบความสำเร็จด้วยนะฮะสำหรับพี่เอศุภชัยศรีวิจิตรนะฮะ มาในยังอยู่ในกลุ่มของพี่เอนะฮะนั่นก็คืออั้มพัชราภาชัยเชื้อกับไฮโซโพกซึ่งใครๆก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นแฟนกันนะฮะถึงแม้ว่าอั้มจะไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายเพราะกลัวใครจะมาปาดหน้าเค้กเขาบอกว่าแชะนะฮะภาพหวานสวมเสื้อคู่ชวนทำบุญหารายได้ช่วยโควิด -19 นะฮะ เขาบอกว่า ร่วมกันแชะภาพคู่หวานนะฮะและต่างคนต่างโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวเรียกได้ว่าเป็นคู่รักคู่บุญนะฮะเมื่ออั้มพัชราภาชัยเชื้อกับไฮโซพกนะฮะเชิญชวนนะฮะซื้อเสื้อยืดร่วมทำบุญในโครงการนะฮะวัคซีนใช่ไหมวัคซีนเนาะอะไรนะอะไรซีนิเต็ดเหรอ ทูอะไร Together เหรอ Together เนาะเพื่อหารายได้สนับสนุนนะฮะที่จะไปบริจาควัคซีนและก็สถานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่สถานบำราศนะ สถาบันบำราศนราดูรใช่ไหมสถาบันราชานุกูลขออภัยค่ะสถาบันราชานุกูลงานนี้นะฮะอั้มกับไฮโซพกก็ได้โพสต์ภาพนะฮะ พร้อมข้อความว่าโครงการนี้ขอเชิญร่วมสนับสนุนเสื้อยืดนะฮะที่ออกแบบโดยศิลปินชื่อดังเพื่อนำเงินหารายได้นะฮะ หลังหักค่าใช้จ่ายนะฮะช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายต่างๆในการสนับสนุนการบริหารจัดการและดูแลผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์และก็อาสาสมัคร โรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและก็ครอบครัวนะคะสามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการสั่งซื้อเสื้อนะฮะ ได้ที่นะฮะ Shopee นะฮะแอชนะฮะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะฮะแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับที่ต่างเชียร์สาวอ้ำมานานก็ต่างร้องอิ้วนะคอมเมนต์รูปภาพคู่นี้นะฮะขอให้เป็นคู่บุญนะฮะหนุนกันนะคะเข้าไปสั่งแล้วค่ะเสื้อน่ารักนะฮะคนใส่ยิ่งน่ารักเลยค่ะโครงการเขาบอกว่าโครงการแต่งงานด้วยเลยค่ะโครงการแต่งงานด้วยเลยนะครับเขาทำบุญค่ะลูกค้าส่วนเขาบอกสวยหล่อเหมาะสมกันทั้งคู่เลยนะฮะเสื้อคู่ก็มาร่วมสนับสนุนทันทีเลยค่ะนะคะเหมือนแม่จะเขินนะคะอ่ะก็เป็นการทำบุญนะคะของคู่รักนะฮะไฮโซพกกับพัชราภาชัยเชื้อ ซุปเปอร์สตาร์สาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะฮะผู้อยู่ยงคงกระพันนะอยู่ยั้งคงกระพันนะฮะไม่สามารถจะมีใครโค่นได้นะฮะก็ฝากทำบุญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะมาเซล่านะฮะ ส้มสีเลือดนำเข้าจากอิตาลีมีวิตามินซีที่สูงรสชาติแตกต่างจากท้องตลาดนะฮะอันนี้เขาอร่อยแล้วก็ทานแล้วไม่อ้วนเสริมภูมิใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือจะฉีดมาแล้วทานได้เลยนะคุณผู้ชมมันจะช่วยเสริมภูมินะฮะใครที่เป็นหวัดบ่อยเป็นภูมิแพ้ยิ่งทานดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาเซล่ามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1ในราคาเพียง590 1แถม1ในราคาเพียง590จัดส่งฟรีแต่ต้องบอกว่ามาจากรายการเรานะคะเม้าส์มันส์คันปากแต่ก็มีอีกโปรหนึ่งนะฮะ3แถม4 3แถม4คุณผู้ชมนะฮะในราคาเพียง 1,770 บาทจากราคาปกติเนี่ย 4,000 กว่าบาทไม่ขายนะฮะขายเพียง 1,770 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะพี่เต๋าก็ทานด้วยนะฮะ 289 6266 088 289 6266 Line @marcela.collagen Facebook marcela.collagen นะฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ